เนาะ นี่ครับ จิ้มคำเอาพริกดิบใส่หลายๆ
ดำมาเพื่อนมาใส่ไอ้นะดำ
ผู้เฮ็ดหั้นล่ะซิมครับซิมก่อน
เวียนมาได้
กลับมาครับ <laughs>
ใส่มันกันนะข้อยกระซิบมันกันนะมันสิ ข้อยว่า
ชิมมันก่อนครับ
ข้อยดูว่ามันสิ จางมันก็สินำ
สูตรผู้กองเองครับฝีมือดี
ผมก็ยินแต่เขาว่าแหละครับลองมันกี่บาทกัน
เดี๋ยวเราอ๋อคุย เดี๋ยวถ่ายเอาแม่ปิดคลิปไปถ่ายคลิปเอา
ครับหอมแดงครับ นี่มันปรุงแค่เดียวเลยเป๊ะเลยมันกาถึงอยู่
เป็นไง
บ่ต้องใส่ปลาแดกเลยมั้งครับเนี่ย
แซ่บอยู่หรอครับ บ่ใส่ครับปลาแดกมันสิบอกกินครับ
บ่ใส่
สุดยอดมาก
ใส่บ่ได้บ่ได้
ลองทำเกษตรอ่อนหน่อยเอาก่อน
ถ้าใส่ปลาแดกนี่
มันต้องใส่ปลาร้า
เป็น
โอ้เผ็ดอยู่ตัวนี้พริกอันนี้ไหม
ก้อยไข่มดแดงครับ
แม่นบ่ครับ
ครับผม
ก้อยกะปอมบ่ต้องใส่หมดแดงผมบ่ต้องใส่ปลาแดก
ก้อยกะปอมมันมีสูตรว่าจะเฮาเพื่อว่าต้องการความเป็นกลิ่นเป็นรสชาติของ
อยากเรียนสุดยอดมาก
กะปอมครับเฮาบ่ต้องไปใส่ปลาแดกมัน
อ่า
จะกลายเป็นของปลาแดกไปเลยนะครับมันเป็นสูตรของมันอยู่
ครับเข้ากันต้มหอมแดง ไก่กำเบ้ยกับอันผักเอียงก็
ผักแซ่บแน่ๆบ่
เอาแน่ครับ
ครับ ใบมิ้นใบหยังมื้อนี้ครับ
โอ้สุดยอด
จานละ 500ก็บ่ขายครับ
เป๊ะ หนาว่าขายได้ร่วมครับตัวหนึ่งยิ่งเลย6 ตัวมึง แล้วจานนึง
แต่มันเบิดหลายกว่านั้นครับ
เพราะว่าวิธีเฮ็ดให้มันได้มากมันก็มีอยู่ครับ <laughs> มันก็มี
มันต้องคั่นหมกม่วงสิแหละครับเดี๋ยวมันสมหลายเพิ่ม
แต่ว่าสิ่ง
กับผักหอม
มันผิดสูตรอยู่อย่างหนึ่งคือ การคั้นน้ำบักม่วงออกก็คั้นผงครับคั้นแห้งๆให้น้ำออกให้บักม่วงเนี่ยกลายเป็นม่วงผง
แม่นครับอันนี้เขาย้ำละเอียดไป <laughs> มีดว่าเขานี่
เพราะว่าลูกทีมผมเอาแช่น้ำคั้นนะครับมันเลยบ่สุดไปเลย
บักระเบิดยังระเบิดดูนั่นแล้วอยู่
แต่ก็บ่ใส่
มาครับเส้นแซ่บมันกันลองเบิ่งนะครับพี่น้องเด้อ
ครับ สุดยอดมาก
ถ้าอยากได้หลายกับ คั้นบักม่วงผงให้น้ำผสมมันออกมันจะบ่ได้สม
เสื้อเอา ว่า วันเสื้อเอานะ
แต่ว่าอย่าใส่บักม่วงมันนะครับบัดนี้มันเป็นของนัวมันไปอีกรสชาติหนึ่งเด้อบัด
แม่นต้องแต่ม่วงสมเนาะ
ครับผม
เขากันที่สุดบักม่วงหน่อยผมว่ามันจะหอม
ได้บักม่วงปลาแห่งชุดยอดครับ
แม่นครับผมโอ้ยเฮียนมีอยู่ลืมข้าวบ่ได้เมื่อบ้าน
แมนมึงว่า
พระเจ้าตัดถิ่มมาแล้วครับต้นมันจะ หายาก
มีคำที่สองบ่ว่าประเทศนี้แม่นยังหิวข้าวมื้อนี้
บ่ได้หรอก
เสียอย่างเดียวครับข้าวเหนียวเหนียวครับ
เนาะ
ข้าวเหนียวไปหน่อยครับ
นี่ล่ะยังบ่เหนื่อย
โอ้ เงินดีว่ะ อยากกินกับลาบก้อยครับ
เผ็ดบักพริกเด้อครับ
โดดได้หน่อยครับ
ก้อยกะปอมกินยังก่อนวะ
มันบ่แม่นเผ็ดมันเผ็ดบักพริกเด้อครับ
กินยังก็แซ่บอยู่บ่ก้อยกะปอม
บ่แซ่บคือเก่าเออกินยังก็แซ่บ
ได้บักกระเดา
แม่นครับ
เผาจังหน่อยยังรายการเลยครับ
ไปเกิดเอาแน่นายเพิ่นหน้าโรงพัก
โอ้ยบัดนี้ว่าใส่ตับมาไว้
โอ้ยนี่แม่งเว้ย
เอามาอีก
เดี๋ยวครับที่
เนี่ยคู่กันครับแนวว่าแนวกินแซ่บครับแต่บ่มีจักสิแซ่บบ่แซ่บคือกันล่ะครับ
สุดยอดแซ่บมากครับมื้อนี้ มันย่างวนอย่างมึงไปหากีตาร์มา
แต่เมนูต่อไป
โอ้ย
ไป
มีต้มหัวหมูครับถ้าดูดสมองกันจักหน่อยนี่
เอาเว้นด้วย
เฮ็ดแจ่วส้มๆ
โทรหามันถามหมอยแล้ว
เอาอีกนะเขา คือเบิ่นลูกชายลูกสาวมากินน้ำหน่อยมีลูกแล้วบ่ครับลูกสอง เมียสาม
ซุปจำได้ก็ว่ามันสองแล้วครับลูกว่าซั่น
โอเคครับผม
เทื่อหน้าเทื่อหน้าไอ้พี่สิขออยากแก้มือเฮ็ดให้แม่เอาให้แซ่บกว่านี้
โหมันแซ่บแล้วนี่
เอาแซ่บกว่านี้ครับ
ครับแต่ว่าคันเนื้อกระป๋อมไม่หลายคือสิแซ่บกว่านี้คือสิหอมครับผมว่าเนาะ
สำนีกระไรแล้วเนื้อกระป๋อม
หลายอยู่
กระป๋อมเนี่ยมีแต่เนื้อกระป๋อมเนี่ยนี่
บ่เกรงใจเบิดแล้วบัดนี้
เอาเลย
เอาเลยได้อื่นจิ้มน้ำแหน่
แล้วถ่ายคนอื่นนะ
งาน
กล่องเสียก็มีอะไร
ไว้ก้อยกระป๋อมเป็นอาหารที่หากินยากครับ
ครับ
เอา
บางปีบ่ได้กินซ้ำในวันบางปีบางคนบ่ได้หาบ่ได้กินซ้ำ
งาม
จักหน่อยจะกลายเป็นสัตว์สงวนครับ
คือจังอิหยังก็หันมุมปีใหม่แล้วได้การแล้วจังซี่แหมได้กินแล้วปีนี้บ่ตายหรอก
เขาไหม
กินข้าวใหม่จังซี่ โอ้คนเฮ็ดเองก็มักอาหารอยู่ครับสันเฮ็ดบ่แซ่บปานนี้ดอกนี่
เสียงสเตอร์ไม่เคยได้กันเนาะ
วานโนเกีย
นกเหี้ย
บ่
ไอ้โพน
โอ้ เป็นไดโอเคครับผมโอเคครับครัวนายอันทั่วครับมื้อนี้ห่อเสร็จแล้วต้มหัวหมูเฮา
เดี๋ยวถ่ายหมูกัน
ใส่ใบผงชูรสพร้อม ว่าจะเปื่อยหยังเดี๋ยวนี้แม่
มันเปื่อยยังไง
เปื่อยอยู่บ่
ตัวเปื่อยยังไง
ดูตาครับอาทิตย์นี้ เฮ็ดไฟอ่อนๆไหมตุ๋นไปเรื่อยๆไหม
เนื้อหมู
เนี่ยปิดซ้ำอาทิตย์นี้
ลองปีกมันเลย
ลองดูครับอันนี้เลยเบิ่งกันพุ่นที่นี่
พะแนง
พะแนงครับ
พะแนงจะเป็นมันจะเป็นพะนางที่
พะแนงตีนไก่ครับรอเบิ่งครับสูตรนายทัว อีสาน พะแนงตีนไก่ครับ สดกินร้อนๆมาเลยครับหมูแพนด้าเขาเดี๋ยวคำสุดท้ายพอดี
เฮ้ยหนังโกโก้เพื่อน
ถามหา
ก้อยกระป๋อมครับหากินยากแต่ละปีต้องไปซิม
แต่ว่าขาดมันโดดเลยบอกว่ามันมาแล้วบ้างเลย
มาแล้ว
โอ้ยบัดน้องคำเดินหายาก
เดี๋ยวอยู่ภาพหากินจักมืออยู่ครับนี่
ไปอยู่ ไปเป็นพระฤาษีโดนแล้วนะไปแต่ภูแต่ผานะ
พี่โตน
กินมัน
มันบ่มี
มันหายากเลยอาหารขันเทพด้วยนี่
มันของหนึ่งในหน่อยคือมักแท้
เนี่ย อ้อแกรนนะเนี่ยนี่อ้อแกรนนี่
ดึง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 
บอกเนี่ยมัน เสียง
ไปเห็นหมูเนี่ยนะไปเห็นหมูถ่ายเจ้าเห็นหมูมาเห็นหมูไป
เอาหมูมาเลือกประเทศนี้ไปหัวหมูต้มเปื่อยแล้ว นี่ครับต้มหัวหมูของเสร็จเรียบร้อยครับ ได้เชฟหมูแพนด้ามาแคะให้ครับมื้อนี้
เอาลืมข้าว
มันโมเมนหัวอัน
ว่ามันหัวเต็ม โอ้ย
หมอจะมองเป็นหัวแนวอื่นครับหัวหมูครับ สูตรแก้วนายมันทั่วครับมื้อนี้ แก้วบุรุษโคเคก
แก้วหมาครับ
โอเคโอเค นี่นะครับต้มหัวหมูใส่ใบผงชูรสใส่ใบม่อนแล้วก็ตะไคร้
ไม่เขากล้องกูโดนแล้ว
ไอ้ผมสู้เราเป็นดิ
ใบผงชูรสมีครับใบผงชูรสมีอยู่เด้ เอาละเลยโค้งเอาที่นี่
มันสุก ลงไปยังมันสุก
ตายแล้วที่นี่ เลยโค้งเอามาแล้ว
โอ้ยได้ผัวก็ได้ผัวพี่บ้าแล้วผม
โอ้นี่ไหมเต็มเต็มเลยนี่เนื้ออยู่หมองนี้มันนี่ว่าแม่นหน่อยตัวนี้ มอนมอนแก้วถอนเว้ย
ใช่
นี่ครับน้องน้ำฝนมาแล้วครับวันที่นี่
สวัสดีค่ะ
ครับผม
โอ้
โอ้ย
เอ้า
ถุงเท่าเสียไรอะไร
จ้ะ
เออ
เท่าน่ะถุงเท่าเสียไรแล้ว
เป็นศูนย์กันครับแท้
หูสุดท้ายเราไปยัง
อันนี้เพดานมันเด้นี่มอน โอ้ก็จังแม่ง
สวัสดีค่ะ
บ่อยากหอแนมหอนากันเนาะ
อุ้ยแนมกันแน่
บ่ศูนย์
นั่น
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวหลังจากเรื่องได้นี่ หลังจากร้านเบียร์บ่นี่ร้านเบียร์ได้นี่เดี๋ยวมึงนี่เคสนี่
เตรียมตัวมาจะรอ
งานแต่งงานแต่ง
งานแต่งบ่
เริ่มเซิร์น
โอ้ตาย
ว่าเราบ่ไปแล้วเนาะ
นี่อยากจะไปนั่งด้วย
แซ่บเลยนี่ครับเพดาน
กูก็หวาดกระสินซ้าเมื่อนั้นเมา
เดี๋ยวสิดูตากับสมองครับมื้อนี้ครับนายทัวไปเอาแก้วมาก่อนเว้ย
ได้กันเอง
เดี๋ยวถ้าน้องหมูก่อน
เขาเบิ่ง
เดี๋ยวฝน
เฮ้ย
สวัสดีครับผม
มันนี่
มัน
มันจะความโตกินบ่ว่างเขาจะไปยังไงเนาะ
โต๊ะจีนเมื่อวานยัง
อยู่นี่160 บาท160 บาท
ไอ้น้องบ่มีจักบาทเลย
ซุ่มแจก
เดี๋ยวขอน้ำฝน
แจก
170 170
เอากะทิมาให้ผมเด้อ
ราชการและกระทรวง
ผม170
กัน
อุตส่าห์บอกนายว่าเมื่อเขาจะเจองานแต่งงานหลานสั่น
เอากลมนึงนะให้ในกลมนึงนะ
มีซ่อม
คนเอาเงินร้อยนะ
กำลังเตรียมตัวไว้ไปหวาดกระสินกักเลย
สิมาน
ผมบ่มีซองเอาซอง
มาถามว่าซอง
ไปเลย
ไอ้นายแต่ไอ้นายบอกเพิ่นว่าอันผู้กองเครียด
นี่ครับขอซิมมัน
ควรยังก็
ขี้กือก่อนมันขี้กือ
ให้ตัวเรียกว่า
อุ้ยเป็นญาติหวาน
เฮ้ยนี่แหละมันแซ่บ
บ่ได้ลืมหรอก
เพดานครับขันเป็นคนก็อยู่ข้างบน
คุยแล้วก็เมาสวดแจ้งยังไม่มาได้เลย
ตายแล้ว
เพื่อนอยู่เลย
ของแซ่บกูไปกิน
ยังสิมาเครียด
แซ่บครับอีหลี
เลือดไหล
โอ้เกิดมุเจ้าจองตัวว่าคนมันจะไปได้
โต๊ะน่ะเหลือตั้ง20 15โต๊ะ
ไอ้ที่จักว่าว่าหยังเนาะเพิ่นก็คือ
บอกกันไว้
แตงไหมแตงไหม
เพราะว่าฝีมือของเทพมากเลยครับ
ผม บรรยายข่าวกับว่าบอก
อันนั้นก็ว่าบ่เป็น
ไปไหน
แค่นี้สิว่า
40 บาท
ของผู้เฮาอันแค่กันเองแทนที่สิบอกกันดี
ไหนมันหอดร้อยมันหอดร้อย
มันบ่พอซื้อกะทิมาให้เจ้าของเนี่ย
กะทิมาใส่มัน
พะแนงไหมครับเทพพะแนงผมนี่ต้องมีกะทิ
ยุ่งมากากัน
80 บาทครับ
เอาเมื่อนั้นนั่นละ
120ครับ
เอาตามันอย่าโป๊ะจังบาทแตกเซลินจังบาทนะ
กะทิ15 บาทนึงนี่แหละ
มันซ่อนเพื่อน
พอดีพอดีว่าที่บอกกัน
สอนบ่มี
เดี๋ยวที่โนรกสอนไม่จริงเด้อเด้อ
น้ำแข็งได้บ่น้อง
ๆกำลังรู้อยู่ตอนนี้ล่ะ
ที่รู้เด้อ
นัดน้ำแข็งได้บ่ล่ะ
พาหัวเลย
เดี๋ยวก่อนเย็นๆเนี่ยเราเตรียมแข็งเลยก่อนเย็นๆมา
เทคนิคเบิ่งเทคนิคพอข้อขันเทพครับบ่ต้องใช้มีดโต้ก็ได้
บ่เตรียมก็บ่เตรียมไปหาบางแล้วไม่ซื้อเจ้าเอากูลง ได้เขาดี
อันนี้ก็บ่รู้จักยังแค่ที่สิว่า
กะปิดเว้ากันนะ
บอกกันไว้
เดี๋ยวกูอธิบายก่อน
แต่บักสร้างเสียบเนาะ
บรรยาย
ต้มจนเปื่อยครับจนยุ่ยหัวหมู จั่งหัวงัวเนาะแต่มันบ่มีเขาหมอนมันคือดับ
เอาผู้ใดเฮ็ด
ถ้าคนบ่เก่งเฮ็ดบ่เป็นได้บ่จักมันแซ่บเลยนี่
ดับเองดับเอง
เอาอีหยังมันคือเป็นสิ
ไปทางเขาแล้วโทรศัพท์มึง
โอ้ยสมองเว้ยเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนแบตไหม
<laughs> แบตเบิด เอาลอกแคปไปเรื่อยๆบ่เบิดง่ายดอกที่เด็ดมันอยู่หม้องสมองกับตาครับแซ่บที่สุดเลยหัวหมูนี่
มื้อหลังใจ คอยจะมาได้ใจค่าเด็กค่าแต่งงานกับว่าท่านไปใช้ท้องเลยอยู่
แต่บอกเลยนี่กินได้เบิดครับที่น้องหมูเขาแคะออกมานี่ นี่แหละครับต้มหัวหมู
เขาจัดจะสามหมอมาเทียบงานกีฬาสามใช่เสียเนาะ
กินได้เบิดทุกส่วน
แต่ว่าใบประกาศบ่ทันได้ได้อยู่
นี่ครับ
รับแต่ซองมันซื่อซื่อรับหลอก
ก็
อย่ามองข้ามหัวหมูครับหัวหมูหัวเดียวนี่
รับหลอกจั่งใด
แต่ว่ารับหลอกคือให้มันจบตาม
เนื้อเต็มๆ
อย่ามองขามหมู
ในระบบ
<laughs> แต่หูมีหัวหูตัวนี้
แต่มันคือกัน
หัวตัวนี้หูโอ้ยมีครับตีมวยดูหลายหูมันรีบเบิด
ใช่
เทพมากครับ ไอเบิร์ดทุกสิ่งเนาะจิ้มน้ำจิ้มเปรี้ยวๆ
อ่ะปรุงก่อน
คือเขาเด้เปรี้ยวๆยังแซ่บน้ำจิ้มหมูนะ นายทัวร์กำลังเฮ็ดน้ำจิ้มครับผม
จักทุ่มเหรอฮะ
สองทุ่มครึ่งครับผม
โอ้ สองทุ่มครึ่ง
คืนฮอดเมียบ่ครับ
ผมอยู่ผู้เดียว
นั่งกันนะนั่งกันนะ เราไปเอามาอยู่นะ
มื้ออื่นสิไปเฮ็ดงานได้บ่
หมอครัวก้อยกะปอมผมเด้กันคันเทพเด้กัน เดือนวันจันทร์บ่ครับ
เดี๋ยวงอนหลังกันมาเฮ็ดเต็มฝีมือจังหน่อย
ครับผมเดี๋ยวโซ่เต็มที่
เทิงมื้อนี้มันกินข้าวอิ่มแต่ถ้าอิ่มแล้วมันยังเฮ็ดกินบ่แซ่บมันเป็นโรคจังซี่
อ๋อเนื้อเต็มๆเลยตัวนี้แหมมันหน่อยตัวเนื้ออยู่หัวหมูนี่แหมผมบ่ฮู้ว่ามันหลายขนาดนี้
เฮ้ย จนว่าน้องชายอยู่ชลบุรีซื้อบ้านได้สองหลังครับตำบักหุ่งกับ ย่างอะเห็นว่าหมูมาย่างนี่
แม่นครับเอาจั่งซี้มาย่างมาต้มสิแม่น
เครื่องต่อเครื่อง กำไรอะ
ถูกๆเด้หัวหมูบางทีเขาขายบ่ถึงร้อยหัวนี่
มันบ่มันบักคัก มันบ่มันบักคักเลยบ่
มัน เด้แต่เขาเฮ็ดเป็นเขาแซ่บเป็นเฮาแซ่บบ่เป็นบ่ได้เนื้อมันเด้
บ่มันสิมีแต่เนื้อแซ่บๆเด้ผลลองเบิ่งนี่ล่ะเด็ดมาก
เฮาเฮ็ดบ่เป็นบ่ได้เนื้อมันเด้
มีน้ำจิ้มเผ็ดๆจั่งซี้เนาะจิ้ม
แม่นนี่ล่ะเบิ่งแหน่มีแต่เนื้อเลือกออกมาหัวน้อยๆหนึ่ง
เฮาเฮ็ดบ่เป็นบ่ได้เนื้อมันเด้
โอ้เพิ่งรู้เด้ว่าหมู
นั่นล่ะหัวหมูนี่สุดยอดมากอีหลี
หัวหมูมีอันนี้
บ่ต้องได้ใช้มีด
ซ้ำกันแล้วก็เขาให้
บ่ต้องได้ผ่าสมองยากเลยครับเทพอีหลี
เขา ให้นั่น
<laughs> ใส่สมองมันอยู่หม้องใดวะทีนี้
ตีนจอกงัวนั่น ว่าเขาบ่เฮ็ดใส่เด้อเขาป่าเนาะ
เฮ็ดกินบ่เป็นเนาะ
เฮ็ดกินบ่เป็นเพราะเขาเฮ็ดเป็นไม่เนื้อมาหลายเด้อ
หมอนสมองมาแล้วหมอน
แซ่บคักเนาะ
<laughs> โอ้เละ
ยาวเลย
อันใดที่เขาเจ้าว่าอั่นว่าแซ่บนี่เฮาบ่แซ่บ
ได้นั่น โอ้มาแล้วครับน็อตไซไล
ไทบ้านโคก
ครับผม
รถไทบ้าน
สุดยอดมาก
ข้าเก็บทะเลอยู่ครับ
โอเคครับผม
เดี๋ยวจะฝากเมื่อเอาตอนเดียวให้กัน
ภูเขาคันเลี้ยงบ่ไหวก็สิเอาให้
น่ะทะเลภูเขาออกมาให้ผมเด้อเลี้ยงบ่ไหว
ตีนงัวมึงเฮ็ดใส่กูบ่ หรือกับปลาเสแล้ว
ว่า
เออ
เขาเฮ็ดใส่เซยอะติ
มา
ตีนบ่ไงครับเอ้ยมาปึกกับกูว่ะ
นี่ล่ะนี่ล่ะเจ้านี่ล่ะ
ไอ้สมมุติสายกัดแพงก็
นี่ล่ะคิดนั่นหลายจนบ่ได้กินแนวแซ่บ
แมนเขาเลี้ยงกัดกันเลี้ยงมา
งานหลายก็ยังบ่มา
มา
โอ้แต่มวยตีกันยังคู่เราบักหลายแสนหลายล้านเนาะ
เมื่อนางว่าเขาตกจีนโอ้ยกูเขาบ่มีอีหลีล่ะคือแต่เขากระถินกักเลย
บอกกันตั้งแต่ บอกกันตั้งแต่หนาตั้งแต่มื้อใด
ป๊าดเนื้อ
จังหวะ
ล่ะ
แพงกว่า
มันก็เลย
บัดอ้ายสิบัดอ้ายสิเอาอิหยังมันคือจั่ง
มาถาม หา
กูว่าแต่สังเกต
แพงแท้
เสร็จแล้วครับ
ว่ากูตัวเปลี่ยนมันก็เป็นเบิ่งแล้วก็งานเจ้าภาพเขาเลยเป็น
มาแล้วครับอาทิตย์นี้แจว
สุดเลยครับสุดเลย
เอาไปจังได๋วะ
พี่น้องเนี่ยบ่ได้มีการจักคนเลย
บางนี่ก็บ่ว่าเนาะ
โอ้
ยังเบิด
เอา
ยก็บ่บอกก็บ่เป็น
แต่บ่มีการเด้อไปก็บ่ว่าเลยกูเครื่อง
เศร้าไหมเศร้าไหมเศร้าไหม แต่งไม่ไง
เดี๋ยวแต่งไหมอยู่ครับนี่แหละเดือนหน้า
ก็บอกเนี่ยแหละมันน้อยใจแล้วสู
แม่นี่หรอวะ
โอ้
มันก็น้อยใจอยู่เด้เนาะ
เอาซ่อนมาเนี่ย
สิน้อยใจอีหยังได้อยู่นี่เฒ่า
ซ่อนมาเนี่ย
บอกนายมาสิไปงานแต่งงานเนี่ยขออยากกลับตะเวนเนี่ยพูดเลยบ่
บ่แห้ง
บอกกันไว้อย่างดีแม่น่ะ
ผู้ใดบ่มีซองคือว่าคนใจครับ
ใส่สมองมันอยู่ไสบัดทีนี้
โอ้ยเอาหัวลงวางว่าหั่นนี่
เรียบร้อยมุนปุย
วางทับ
สอนมาสดมัน
โอ้หมู
กระดูกยังไงกระดูกหมาบ่ครับ
เรียบร้อยสมองมุนเลย
ได้ก็ได้
หัวหยังนี่แม่นหัวหยังนี่
หัวหมาบ่ครับ หัวหมู
หัวหมูหัวหมู นี่ครับ
โอ้ยผมมาขึ้นยากเนาะเจ๊จะขามาได้ซ้ำนี่เนาะ
เอาแควไปเอา เอาแขวคล้องคอวะแขวหมูตันวะ
เจ๊จะขามาตัวนั้นได้ซ้ำนี่มาตัวนั้นก็หายดิ
หัวใจขอจะค้ำไปเด้อครับอาทิตย์นี้ ครับต้องกินข้ากันแหล่เลยมันยังสิเด็ด โอ้ยเนื้อล้วนๆ ครับแบ่ง
พูดแล้ว
ปันครับแบ่งปัน
เมาอยู่ครับ พยาบาลเนี่ยเมาอยู่เต้นพยาบาลเมื่ออยู่จะแต่งงานไป
สุดยอด น้ำจิ้มสูตรนายอันทั่วครับแก้วบโลโคเค้ก
ที่ตัวทางงานกับพึ่งเข้าไปผมว่าหมด
นี่หนักมั้ย
ขอสาย แค่
แซ่บอยู่แล้วครับผงชูรสห่อละ5
หา
บาทใส่เบิดเลย
กระดูกบ่ครับ
บ่เป็นหยังพูดแล้วบักสื่อสารมาถือกล้อง
เอาไปภูเขาเอาไปภูเขา
แซ่บมากครับ
พี่น้องเข้าไปใจว่ากับบ่ว่า
ต้มหัวหมู
บอกไว้แล้วว่าบอกกันไว้ตั้งแต่มื้อใดแล้วตั้งแต่มื้อ
มันเค็มเจ้ามึงอ่ะ
ไปพ้อกันอยู่สามหมอพุ่น
เนี่ยน้ำปลาเนี่ยกูไม่อยากใส่หรอก
บ่แม่นไหนบ่บอก
มันใส่หลายอ่ะ
บอกว่าเขียนชื่อบอกแหน่
แล้ว
เอาน้ำต้มมาให้ไหม
มันทั้ง
บอกกันว่าสิเขียนจังไดเจ้าเจ้าของเงินสิเขียนเฮ็ดหยัง
ของพ่อใหญ่ก็ซื้อมาซื้อสอสอหยัง
มันมาแนวใจบ่ ตกหลายคนอยู่ดิตกหลายคนอยู่ดิแบบว่า
เอาเนื้อ
ตกมาก
หือ
บอกเขาจะจิตสมอง
เลย
มันหมุนเว้ยยังว่าหาบ่เห็น
บ่พี่น้องก็บ่ต้องว่า
บอกเห็นอยู่สมอง
แมนสอน
ท้องก็ได้
ไปโดนแล้ว
สดเอา
ดอก
บ่กะว่า
มันแจกหมองแซว <laughs> รถหาสมองอย่างเดียว
ยามผมมีต้องเด้อผู้นี้มันก็ดี
แต่หมู่ขนาดหมู่เรา
ก็ดีเขาไป
โอ้ยหุ่นแล้ว
ยังไม่ได้บอกไม่ได้อะไร
ก็เอาเงินใส่มือเอา
เอาแล้วดินี่เอาแล้วไผสิได้กินเนาะดิ
เอาเนาะกับว่าเนาะ
ท้องก็บ่ได้ถ้าคนมา
หยาดสมองกันแล้ว
แล้วก็ยังบอกไว้ตั้งแต่มื้อนั้นแล้ว
ไว้บางคืนไปโอ้
เออ
เอา
อันนี้บอกบ่ครับ
ตอนนี้ยังมีหน้ามาเขียนอยู่ห้องห้องยังแค่นี้เฮาสิเป็นผู้เขียน
เว้ยว่าเกียรติของน้อยใจ
ให้ภูเขาเอาไป ให้ภูเขามันภูเขา
อย่าจิ้มหลายอย่าจิ้มหลายเสียรสชาติสมอง
แค่นี้เฮาสิเป็นผู้เขียนให้
แสดงว่าการสื่อสาร
นี่ครับที่เด็ด
แฟนบอกแล้วแฟนบอกแล้ววะเนี่ย
ผิดนี่ต้องโทษมันเพราะว่าถือ
บอกกัน
บอกไว้ตั้งแต่มื้อนั้น
มีไหวพริบใช่ไหมโอ้มันเขียนผิดตัวนี้
แต่ว่า
เค็มอีกป่ะ
ยังมาเกียวเค็ม
เอ้า
บ่
ห่วยไปเอาน้ำมาเติมกันเอาไป
มาแต่เมียน
บอกมันมันลืมเขียน
เอาบักนาวมาอีก
บ่เหมือนบ่เด้อ
กับน้ำต้มมันแม่หวาน
มาแต่เมียนมันแต่งตัวยืนตายอยู่หลัง
ไป
แต่
เดี๋ยวบอกครับเดี๋ยวนอนเขียนนอนสิให้ เดี๋ยวนอนสิให้นะ
คุณละว่าไอ้บ้าน
ยังเหลืออีกเมนูหนึ่งครับ พะแนง
ว่าหนานั่นวะ
แรง อันนี้ใส่หมดเลยเนาะ
ใส่เบิดเลย
กับตัวอะไรมือกับบ่ว่าอะไรมันกับบ่ถือแล้วมันถือ
โห
สมองหันเราออกนี่
บ่มันบอกตั้งแต่มื้อนั้นแล้วตั้งแต่มื้อ
ออกแล้ว
บอกแล้ว
อยู่สามหมอ
เบิดหรอบ่
นี่นี่อยู่นี่
แล้ว
มาขอคำกัน
โอ้นี่แม่นแม่นแน่นี่
ซ้อนน่ะ
ขอคำหนะครับ
เอ้ยเอามาไม่ยังดีละ
เอ้ยนี่แหละครับ
ดีใจด้วย
ไอ้ Luk Esan กินคำไงเถอะครับ
ขอหยัดแมน
กินคำไงเถอะครับ
<laughs> ขอจะคำเนี้ยสมองเนาะหัวหมูมันหม่องแซ่บที่สุดคือหม่องนี่แหละครับ
กินได้หลายสมองสิได้หลาย
สมองหมู
โมแมนเพิ่มพูนเพิ่มพูนขึ้นไป
มัน จะได้สลัด
จากนี้
บอกกับซ้ำมูละ
เดี๋ยว กินของแซ่บเบิดแล้วเว้ย
ซ้ำมูละ
ตัวน้ำแข็งไหลมาใส่ตัว
จังสิได้สลัดนะเขาออมหัว
เนี่ยขาเราไหม
มาเพียงเอวนี่เจ้าบ่ได้เนาะ
โอ้มาแล้วครับประเทศนี้
เอาเถอะอ้ายหิวของ
เออไม่ร้านกินนั่นตัว
เออเดี๋ยวต้มข้าวเดียว
ไงผู้กองนี่
กวางมันมากินเลยมันกินได้เหล่า
เอานั่งพี่ เอานี้นะพี่มาตั้งพี่ไหม
มุยโซดาได้ครับบัดนี้
เอาเพียวๆเลย
บอกเพียวๆเลย
ครับ อันนี้กินบ่ได้ก็ใส่ถุงนะครับ
มาแบ่ง มั่ง
ภูเขากับทะเลสากิน
หัวใส่พี่
นี่ครับเบิ่งพ่อครัวสิซิมครับประเทศนี้
สมๆ
กองครับ
ครับแจ่วบโลโคเคก
น้ำให้ผู้ของไงเว้ยไม่ถือนี่โอ้ยหมูแม่
<laughs> ตายโอ้เราฮอดผมเราฮอดผมขอโทษครับ
เอามาเนี่ยเอามาแบ่งจานไปเอามาเนี่ย
แบงครับที่นี่สุดยอดมากเลยต้มหัวหมูหัวหนึ่งครับ
โอ้ยกับบ่จ้อยเนาะก็จะมา
เบิดหลายแล้วโอ้แต่ว่าตามันนี่คือบ่พาเนี่ยตามันแซ่บเล่น
ยืดใส่ตากันพวงกันตากันแต่ว่า ไม่ยำแตกปอดีดิ
มีกระปุ่นบ่
เอาดี
ไอ้น้ำขบุนเลยบอกมาตอนนี้
นั่งกระปุ่นเลยเป็นนั่งกระปุ่นเลยวะ
ใส่มันก็น่าขอร้องกันตาแตกโป๊ะจักบาทกันนะครับ
แตกโป๊ะได้แตกโป๊ะเลย
แตกอีเพื่อนแตกอี
มันบ่เห็นอยู่นี่บ่เห็นเลย
แต่ว่าตามันของบ่เงินตอนมันแตกป้องๆมาเอียงเลยไหม
เออเห็นแล้วครับวันนี้นี่
มากันบางอันไหม
ตาปะครับนี่
เฮ้ยสิมั่งพี่สิมั่งพี่
ตาครับ นี่ตาครับ
เดี๋ยวครับ ยายอยู่ไหนครับยาย
สิมั่งพี่เพื่อนสิมั่งพี่
เออ
ยายแล้วนอนเหรอ
เดี๋ยวขอจิ้มน้ำจิ้มก่อนนี่แหละครับตาหมู
อ๋อ ใจเลยผล
ค่ะ
จิ้มน้ำจิ้มเปรี้ยวหวาน
เออ ขอสายไฟครับช่วงนี้แฟตบอกแล้ว
คือบ่
โอ้ย
โอ้จำอยู่สู้กันได้เงินของเขาเนาะ
ครับดูอีสานครับหมู ยังไงกระดูก บ่เป็นตาแล้วท่าน
คือบ่เอามีดมาสิบ่ซอยแหมบ่ทันได้ซอยอยู่
เอาบอกไว้ให้ยังสำคัญนี่
ให้บอกเอาไว้
บ่ทันซอยไอ้บ่คั่น
แซ่บมาก
จะได้ครับ
กินจังซี่มันก็กินโฟมแล้วเนาะ
พอแล้วมันติดดู
ย่าง18เที่ยว
มันก็พูดละสามคำแล้วเหมือน
เบิดเหนือพวกทัน
ปวดแล้ว จ้ะ
บ่คั่นบ่เป็นตานะครับบ่คั่น
โอ้แต่ว่าแซ่บมากอีหลีตาอยู่ตาอยู่
แม่นนี่ครับ
ยายครับยาย
ตา
ยาย
มันแตกตามันแตกแล้ว ไว้มาแล้วครับแฟนคลับแม่นทั่วโทรมาแล้วอยู่นี่
ครับผม
นี่ครับยกกับ Luk Esan แย่งตากันนี่อยู่นี่
<laughs> แย่งตากันอยู่ เดี๋ยวซิมครับอาทิตย์นี้
กำลังกินเขาครับ
แฟนคลับซุ่มเจ้าแอดฝนมามือถืออยู่
นั่นแหละ
นั่นแหละเราจะของงามเนี่ย
ถามหาแต่ฝนอยู่หันวันนี้ไม่เห็นฝนเขาว่าอยู่โอ้อันนี้ตา
แม่นอีหลีนั่นน่ะ
หมูครับอันนี้
มื้อนี้ก็เข้ามาอีกผู้หนึ่ง
แม่นแต่เพื่อน
ไว้
มีเพื่อนร่วมกันสองคน
อะไรวะครับ
นายออนทัวร์กับลูก
ตาหมูสองตาครับผู้ชม
มันก็จะมาจากไซนอก็ต้องมาจากแฟนครับเขาเจ้า
จักมาแต่ไสคันบ่รับก็สิ
แมน
ต้มหัวหมู
ว่าเรายิงอีก
แมน
คนหักกันหักโลดมันยิงครับ
อิหยังอันหนึ่งสุชาติหอมใสน่ะ
เจ้าคิดหอดเจ้าหักกัน
สุชาติหอมใส
แซ่บมากครับหัวหมูกินได้ทุกอย่าง
เขามาถูกใจตลอดอ้ายลงเฟซลงหยัง
สุดยอด
แมน
ดูนิ้วนะครับ
ใครยังไงแม่นะ
เดี๋ยว
แหม หลับปะนางหน่อยเพราะผู้กองว่าต้องว่าสุภาพอย่าว่าเรา
นอนตอนนั้นมากินไหม
ว่ายังครับ
แม่นครับแม่นครับถือ
ให้ว่ายัง
ไข่เอื้อน้ำปลานะครับ
โอเคครับ
กันนำกัน
บ่ว่ากันกับบ่ได้เพราะว่าถือของบ่ขึ้นครับแต่ว่าเราครับให้ว่าน้ำปลานะ
ครับผม ขออนุญาตยกโซ่ให้บาทนะครับ
ปลานะจ๊ะ
กองนี่หรอ
นี่ครับ
ฮะ
รออีกเมนูปิดท้ายครับเมนูกินเขาครับ
ครับแห้งแก้วกองนี้แล้ว
เมนูสุดท้ายอันนี้คือเมนูกับแกล้มอยู่
ตามเรียนมากเขาคือบอกว่าเมนูคือว่าแมนยู
นายอันนั้นแทงบอลนะ
แมนยูแมนยูว่าเมนูคือว่าเขาจะเมียนไว้
เออ
บัดนี้บางทีละ นายมาตรวจราชการให้รายงานตัวเป็นภาษาอังกฤษ ผู้กองสอนจบภาษาอังกฤษว่าซั่น กูขึ้นกูตัวไปหาในเฟซเขียนให้เขาบัด นายมาตรวจงานนายก็บ่รู้เรื่องกันบอกว่าถามกันไหน ผู้ข่าวกันว่า
แซ่บครับ
ยังมันละหอดอยู่
หัวหมูครับ
ก็รู้เรื่องเก่ง
เออ
แซ่บครับ
สมมติเป็นอาเซียนอย่างไรว่าเป็นรายงานตัวตอนให้เป็นภาษาอังกฤษ
เยี่ยมมากอีหลี ต้มหัวหมู สุดยอดครับ
บักมารับฟังลูกน้องเว้ากับบ่รู้เรื่องนะเจ้าบ่
บ่มันครับบ่มัน มีเนื้อครับ
แมนเนี่ยล้วนๆนี่ครับมาแล้วครับ หัวหมูเบิดไปแล้วครับ นี่ครับที่เด็ดพะแนงตีนไก่แซ่บอีหลีครับฝีมือนายอ่อนทั่วครับ เยี่ยมมาก เดี๋ยวสดน้ำมันก่อนครับ
อันไหนวะครับ
เข้มข้นครับ
ครับ
เฮ็ดเป็นน้ำข้าวปุ้นก็ได้ครับแมนเฮ็ดเป็นน้ำข้าวปุ้นก็ได้
น้ำกระปุ้นครับ
สิมีจักมือบ่เจ้าบ่กินซั่นวะ
สุดยอด หอมกะทิ
โอ้โหสุผมเป็นจังสีแล้วครับผมเป็นหมู่กันเนี่ยครับสุผมเป็นจังสี
ทำมือดีครับ
ห้ามือก็ตีกันครับห้ามือกัน
ผมเรามาอย่างมากเลยรุ่น
กันเองกันเองบอกเล่ากันเอง
เราอยากตี
บ่บ่เล่น
เราอยากตี
อย่ามาทบมือเขาตีกันเด้อ
บ่เล่น
เราอยากตี
อย่าใจบอกเป็นตัวตีตัวบอกเราดีๆ
บ่
แซ่บมากครับเปื่อยถึงกระดูก
ไอ้บ่เล่นแซ่ สุผมนั่นมักม่วนมักอันนี้เฮฮากันครับ
ก็คือไงได้
ไอ้น้องรับเสียเบิ้งมาเสียครับ
เดี๋ยวมันห่อนครับ
อันนี้ลูกชิ้นปลา
เอา
เอาหน่อยๆดีวะ
หนูหอมแดงเลย
ลูกชิ้นปลา
อันนี้ครับกินลูกชิ้นเลยครับ
เออลูกชิ้นลูกชิ้น
นะลูกชิ้นปลาครับ
ไอ้หมูอะไรชิ้นแบบ
นะ
เอาขาแบบรูดแบบว่าออกเบิด
มาแล้วครับ
เอาสิอีก10 นาทียังโทรหาผมได้บ่เดี๋ยวผมถ่ายคลิปก่อนครับเดี๋ยวนี้
กระโดดเลยไปนอนไหม เอารุ่นออกจากกระดูกเลยแบบ
บ่ต้องทายบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เนาะ อีก
ไก่ครับ
10นาทีครับอีก10 นาทีอีก10 นาทีจะโทรหาผมเดี๋ยวผม
ตีนไก่เปื่อยได้ใจดีครับ ไม่ไหนเลย
ถ่ายคลิปก่อน
ร่อนออกจากกระดูกครับ
ครับอีก10นาทีโทรหาผมเลย
หมูกินหัวกระดูกมาที่นี่
นับไปเลย
มันกระดูกครับ
ปาดโท ปาด
โอ้อย่างนี้
ตายงงเลยมาที่นี่
คือภูเขาไม่ได้กินนะครับตอนนี้
คาดว่าเขา
ขอน้ำร่องมึงกันนะครับที่นี่
ว่ากันว่าเขาบอกที่แต่คาดว่าเขาได้สะดวก
แล้วเปื่อยอีหลีครับ แม่นความน่องเขากินได้เบิดทุกชิ้นเลย
นี่ครับโอ้ยยังอีซิมอย่างเนาะบาดนี่เนาะคือเบิดเยี่ยมก็ได้เนาะเดี๋ยว
ตอนท้าย
ออกไม่ก่อนออกไม่ก่อน
จ้องแป๊ะไทยเพื่อน
แซ่บครับ
โอ้ยแฟด
แซ่บทุกอย่างครับ
ยังเป็นเดี๋ยวแล้ว อ๋อมาแล้วแฟดมาแล้วเพื่อน เอาอย่างน็อตจะเพิ่งทำไร นี่ครับ
เปื่อยเบิดอีหลีจ้ะสุดยอด
เปื่อยบ่ในการบ่
เปื่อยครับผมก็แซ่บพร้อม
เบิ่งว่าสิเปื่อยบ่เปื่อย
บ่
เอา
จับ แน่นอนเลย
บ่มันก็ยังอยู่หมอเด้หมูไปตักมาอีกไหมหลาย
หมอยังอยู่
ไอ้บ่เห็นนาย โอ้โห โอ้โหครับ
ตีนยุ่มมากินได้เบิดแต่ว่าหมองนี่อ่ะ ดูดเอา
โอ้ยเขาบ่ขายกันหรอก
แม่นอยู่จอกอีหลีว่ะ
ไปกินต้มเส้นบ่ไปขอนแก่น
แม่น
จกจับเส้น ต้มกับฝนครับ
กินฮอดดูกเลย
แล้วใช่เบิ่งครับ
โดดแห้งๆเฮ้ยสันนี่เว้ย
โอ้ไทยสมุนจนถูมุมกล่อง
เดี๋ยวผู้ใดคอตกผู้ใดคอตกอยู่นี่
ลูกน้องเด้อ
อย่างเราไป
คอตกอยู่แน่เหลือตีนเดียวมอน
ยาย
ตักมาอีกไหมเพื่อน
เดี๋ยวนะเหมือนก่อน
ยายยังก่อน
ฐานเบิดบ่อยู่นี่มันสิเหลือ เดี๋ยวผมขอลูกชิ้นก่อนอันนี้
บ่เฮ้ย
อันนี้เกรงใจกันครับนี่ลูกชิ้นลูกชิ้น
ลูกเส้นครับ
เราเฮ็ดอยู่เราเฮ็ดปลาครับช่องอยู่บ่
นี่ล่ะเป็นไง
โอ้ยลูกชิ้นปลาเลย
ลูกเปล่า
ติดตามเรา
มาแล้วอ่ะ ตาม
ยาย
น้ำปะนะน้ำปะนะนะครับ
สายแข็งครับสายแข็ง
คนใจ
น้ำปะนะน้ำปะนะ
บ้านคนบ้านใดบุญ
มาที่นี่สายแข็งสองมือยังเห็นกันอีกเทียนนอนนองอยู่หัน
แดงๆเลยสดเอ้ยสด
ผู้เดียวเบิด
แซ่บกินผู้เดียวสดบ่ได้
เดี๋ยวรายการรายการ
เดี๋ยวเบิ่งหน้าเมียก็ได้นั่นเขายิ้มว่านั่นเขายิ้มอยู่
เอาเลยบ่ดิเอากินเลยไหม
ครับประหยัด
แล้วเขาสิทายกินบ่ทายซ้ำอันนี้นี่
ปฏิเสธว่าราคาเลย ถึงแม้เห็นหลักฐานกระสังปฏิเสธไปก่อน
มันยังมาโว้อีก
เออเขาแถลงเขาเลยไหม
อะไรครับ
ถ้าเฮ็ดผิดอย่ารับเด็ดขาดผู้ใดรับแต่ว่ายอมรับต่อหลักฐานต่อจำนวนเลยบอก
น็อตกินตีนครับน็อตใส่ลายเดี๋ยวผมขอจะค้ำก่อน
นอนเสไลครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้ให้รับเครื่องนึง
แอดเทมาได้เลยครับเด้อนอนเสไล
รับเบิดบ่ได้
ครับน้องไส้เหรอครับ
โสดจ้ะวะหวาน
โสดครับ
บ่สวน
โสดครับผม
นั่นเอาละ
นี่บอกไอ้บางที่ นี่บอกเนี่ยมันนั่น
ยุ่ยๆเลย
โอ้ยข่อยมันอยู่ยังนี่เท่าข่อยถือเขามองยาบ้ามยามาเท่าไปบ่บอก นี่บอกไอ้บางที่เขามองเขามองเมียข่อยเขาเป็นสิ่งเขาบอกจักเลยเขามาเด็กนี่
สุดยอดครับเป็นเมนูแกมหนอนครับจีนไก่จักบาทหมอนซื้อมา
ได้
75 บาท
75 บาทโลนึง
อิ่ม
เอามันมีเหมือนตัวอย่างมีตลอดแต่ว่าจะไป
ตัดสิน
โอ้พี่แล้ว
แต่อย่าขึ้นจากอายอย่าของ
75 บาท
สำนักละ
สุดยอด
แต่คนสิตัวนั่น
แม่นบ่
เออ
อย่าคือได้แต่ของ
เบียร์พี่น่ะกินอยู่บ่
แซ่บมากครับผม
ผู้อื่นบ่รู้จักน้ำดอก
เจ้าของนี่แหละ
อย่าคิดว่าเขาบ่รู้จัก
เอาจริงๆบ่น่าจะเป็นจริงๆที่ว่าเนาะไปออกเนาะ